สำหรับกลุ่มราศีที่ในเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นราศีที่ดวงความรักเปล่งประกายนะครับจะมีผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ราศีเมษและราศีกุมภ์ครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั้นนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับเดี๋ยวในช่วงเคล็ดลับนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอพรความรักเนี่ยห้ามพลาดนะครับเพราะว่าคุณเป็นราศีที่มีเสน่ห์ติดอันดับเลยนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับข่าวดีนี้เนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษนะครับสำหรับใครที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับโอกาสได้พบได้เจอนะครับได้เรียกว่าสละโสดหรือว่าอาจจะคบๆกันอยู่แล้วนะครับเริ่มเปลี่ยนสถานะจากคนรู้ใจมาเป็นแฟนกันนะครับในช่วงเดือนกันยานี้เนี่ยก็มีเข้ามาให้ลุ้นอย่างแน่นอนนะครับและยังรวมไปถึงคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับไม่ได้ให้ไปมีแฟนใหม่นะครับแต่ว่าถ้าหากก่อนหน้านี้คุณมีปัญหามีประเด็นอะไรนะครับอาจจะมีความขัดแย้งความไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนก็จะเหมือนทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นนะครับมีเวลาให้กันได้มากขึ้นอาจจะได้ไปเที่ยวไปฮันนีมูนนะครับมีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองทำให้เกิดความรักที่มีความสุขและก็ความลงตัวที่มากขึ้นด้วยนะครับจริงๆราศีสิงห์นั้นนะครับไม่ได้เด่นเฉพาะเรื่องความรักเพียงอย่างเดียวนะครับจังหวะดวงดาวในเรื่องของการเงินนั้นนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินรายได้พิเศษโชคลาภนะใครที่แบบชอบลุ้นอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับลาภลอยโชคลาภที่มาแบบไม่คาดฝันนะครับราศีสิงห์ก็มีลุ้นนะครับจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับในดวงเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นเดือนที่ความรักเนี่ยก็เรียกว่าเปล่งประกายเหมือนกันนะครับเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับจะได้พบเจอความรักแต่มันมีสเปคนิดนึงครับคือดวงคุณในช่วงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อายุอ่อนกว่าเรานะครับอาจจะหลายปีพอสมควรนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีเมษและยังโสดอยู่นะครับลองดูนะครับถ้าหากคุณอยากจะลองคบคนที่อายุน้อยกว่านะครับซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับมันจะมีโอกาสของดวงดาวลักษณะแบบนี้เข้ามานะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปใช้โควต้านี้นะครับดวงดาวของราศีเมษนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการประคับประคองดูแลความสัมพันธ์กันไปได้นะครับเรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของราศีเมษนั้นนะครับก็คือในเรื่องของการเงินนะครับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นราศีที่มีรายจ่ายมีเรื่องเสียเงินเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีดวงในฝั่งของรายได้นะครับที่จะหาเงินเข้ามานะครับหมุนนะครับได้ทันเวลานะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความมั่นคงในเชิงของการเงินที่จะค่อยๆเริ่มนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับฝากนิดเดียวว่าราศีเมษช่วงนี้นะครับมีเรื่องช้อปปิ้งเยอะนะครับมีเรื่องซื้อของกระจุกกระจิกยุ้มยิ้มนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรเยอะนะครับก็ต้องวางแผนในเรื่องรายจ่ายให้เหมาะสมด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่เรียกว่ามีดวงเสน่ห์แรงเกินต้านเลยทีเดียวนะครับต้องย้ำนะครับว่าถ้าหากคุณยังเป็นโสดอยู่นะครับเรื่องความรักเนี่ยไม่ต้องรีบครับเพราะว่าคุณจะเป็นราศีที่มีตัวเลือกนะครับเรียกว่าสวยหล่อเลือกได้เลยครับมาให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวนะครับถ้าพร้อมก็เลือกถ้ายังไม่พร้อมก็รอจังหวะดวงดาวต่อไปนะครับแต่ว่าอาจจะฝากสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดวงดาวเสน่ห์แรงแบบนี้เนี่ยบางทีมันเป็นดาบสองคมนะครับถ้าหากเราใช้ในทางที่ผิดเนี่ยนะครับอาจจะทำให้กลายเป็นประเด็นในเรื่องของมือที่สามเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของราศีกุมนะครับอยู่ที่เรื่องของการทำงานนะครับก็คือว่าคุณเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับในเรื่องของงานโดยเฉพาะเรื่อง connection การได้รับความช่วยเหลือนะครับอะไรที่ติดขัดมีอุปสรรคนี่นะครับก็จะมีคนมาช่วยเคลียร์ช่วยจัดการให้นะครับทำให้งานของราศีกุมนั้นเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆมีสังคมใหม่ๆมีความก้าวหน้าที่ดีเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและในช่วงนี้นะครับราศีกุมยังเป็นราศีที่มีงานสังคมเยอะนะครับบางคนได้ไปประชุมไปสัมมนานะครับมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับก็เหมือนกับเป็นการเปิดกว้างในเรื่องของสังคมและก็จะเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานให้กับชาวราศีกุมด้วยครับ